ท่านสาธุชนุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาพระโยคาววจรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วโปรดสนับข้อวัดปฏิบัติในพระกรรมฐานสี่สิบประการโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งก็คือในเรื่องของ สีลานุสติกมรมฐานสำหรับศีลานุสติกมรมฐานนี้องค์สมเด็จพระ毗ชิตาม,มานบริมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้า,าทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทใหต้ตามนึกถึงศีลเป็นอารมณ์คำว่าศีลานุสติอนุสตินี้ประตามตามนึกถึงศีล ในการเจริญสีรานุสติกรรมฐานนี้จึงไม่ใช้คำภาวนาวาสีหลังสีหลังสีหลังถ้าหากว่าไปภาวนาแบบนี้ก็ไม่ถูกไม่ตรงตามจุดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความประสงค์ความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีว่าให้ท่านทัน้งหลายตั้งใจใคร่ครวญอยู่เสมอถึงเรื่องของศีล ให้มีความรู้สึกอยู่เป็นปกติว่าเราเป็นผู้มีศีลแล้ก็สิลของเรามีกี่สิค้าบทที่จะพึงรักษาสำหรับ,บ,บครวาดสิลที่มีความสำคัญก็คือสีลห้าประการสมณีน,นมีสีลส,สิบประการแล้วก็ต้องมีเซฟขยวัตอีกเจ็ดสิบห้ารวมเป็นแปดสิบห้า สำหรับพิสุก็มีสิกขาบท227เป็นอนุนสินแต่ละท่านที่จะพึงปฏิบัติองค์สมเด็จพระส,สุนทัสติโสภาคให้ใช้จิตกำหนดอยู่เสมอว่าสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งหรือว่าทั้งหมดที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงแนะนำ เราจะประพฤติปฏิบัติให้ครบถ้วนไม่โมหมองหรือขาดทะลุมีการปฏิบัติศีลถ้าว่าถึงเรื่องพิสุบสมณเณรก็รู้สึกว่ามีสภาวะหนักที่พูทีว่าหนักก็เพราะว่าจะต้องรักษาสิกขาบทมากด้วยกันแต่ตว่าวันนี้ก็จะขอแนะนำเฉพาะครวาตวิสัย ว่าพิสุทธ์สมณนีนั้นมีกิจที่จะต้องทําอยู่โดยเฉพาะแล้วเพราะมีภาวะว่างกว่าครวาดวิสัยมากย่อมมีโอกาสที่จะใขค่ควรพบ,บทวนถึงที่ขาบที่ตนจะพึงปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิน,นีองค์สมเด็จระทรงสวัสดิโซภาคทรงแนะนําว่าถ้าจะให้ศีลบริสุทธิ์ก็รู้สึกว่าจะไม่หนักอะไรนัก ถ้ารู้จุดของเหตุนั่นก็คือองค์สมเด็จพระบระมโลกเกชทรงตัดว่าถ้าเรามีพรหมิหารสี่ครบถ้วนเมื่อมีพรหมิหารสี่ครบถ้วนแล้วก็ไม่ว่าศินอะไรทั้งหมดมันก็ดีไปหมดทุกอย่างแต่ว่านอกจากจะมีพรหมิหารสี่ครบถ้วนแล้วก็ยังดีไม่พอต้องมีสติสมัมปชัญญะควบคุมกําลังใจไว้เสมอ เมื่อมีสติสมัมปชัญญะควบคุมกำลังใจแล้วถ้าสติสมัมปชัญญะมากเกินไปก็มักจะเฟอเหมือนกัน,น,นทั้นศีลที่จะรงได้ดีอีกได้นั้นอีกด้านหนึ่งนั้นก็คือต้องมีปัญญาเข้าไปควบคุมปัญญากับสตินี่ต้องเท่ากันถ้าสติมากไหมมากไปก็ฟุ้งไปอีกปัญญามากไปก็ฟุ้งเกินไปเวลาสตินึก ปัญญาก็ควบคุมไว้สิ่งที่ตัวนึกไว้เนี่ยมันถูกต้องตามสิคขาบทที่องค์สมเด็จพระสัมม,สมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดไหมเมื่อใช้สติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ถ้าจะให้ดีไปอีกให้บริสุทธิ์จริงๆก็จะต้องมีหิริละโอตปะคือมีความละอายในจิตที่เราคิดว่าเราจะทำลายศีล เกรงกลัวผลของความชั่วที่จะที่จะเกิดจากศีลถูกทำลายแล้วท้าบรรดาสาวกข้อองค์สมเด็จตระกีบแก้วทุกท่านทรงกำลังใจอยู่ได้อย่างนี้คือหนึ่งมีพรหม,มิหารสี่สองมีสติสามมีสัมปชัญญะสี่มีปัญญาห้ามีหิลิละโอตปะ แล้ก็แถมเจ็ดเอหกแล้วหกถ้าเราจะมีอะไรคมอีกสักนิดกันดีไหมหรือไม่ต้องก็ได้เอาแค่นี้ก็ทรงตัวเป็นอันว่าอันดับแรกให้ทรงพรมีหารสี่ไว้เป็นปกติเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุตตามีจิตอ่อนโยน ไม่ช้าที่เสียรผูโอเมช้าวางเฉยเมื่อกำลังใจที่จะเข้าเหตุใดๆที่จะเข้ามาถึงตนนี่เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งแล้วก็ต้องใช้สติเนกไว้ว่าสิ่งทีเรามีกี่สิขาบทมีสัมปชัญญะรู้สึกตัวว่าสิขาบทนั้นๆบกพร่องบ้างหรือเปล่า นอกจากนั้นก็ต้องใช้ปัญญาว่าศีลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําเรามีประโยชน์เพียงใดหดือยไม่ถ้าเราป้องกันส่วนใหญ่ไว้นั่นก็คือใช้ฮิริและโอตปะใช้ความอายความเกรงกลัวผลความทั่วที่เกิดจากการทําลายศีลทั้งนี้ทั้งหมดที่จะปรากฏกึ้้นมาได้ก็อาศัยศรัทธาเป็นสําคัญ ที่มีความเชื่อความเคารพในองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสตร์สันดา,ส,าสัมมาสัพพุทธเจา้าถ้าทรงคุณธรรมทั้งหมดได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธมรษัทันหลายก็ชื่อว่าเป็นผู้มีสิงครบถ้วนไม่ว่าสินเล็กสินกลางสินใหญ่สินเล็กหมายถึงสินห้าสินกลางหมายถึงมโมสถศีนสินสิทธ ถ้าสินใหญ่ก็คือสินสองรอยยี่สิบเจ็ดของบริสูท์ทั้งหลายเป็นอันว่าการที่จะทรงสินให้บริสุทธิ์จริงๆต้องอาศัยคุณธรรมนี้ทั้งหมดเข้าประกอบจึงจะเป็นผู้มีสินบริสุทธิ์ครบถ้วนนี่เป็นอันว่าเป็นอันเข้าใจแล้วนะนี่คำว่าสีนนี่แปลว่าปกติ ปกติเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตามนั้นเป็นปกติสำหรับสีขาบท227จะไม่พูดถึงสีขาบท10ก็จะไม่พูดถึงสีขาบทไปก็จะไม่พูดถึงสีขาบท5จะพูดเพราะว่าสีข่ขาบทหานี้สามารถคุมได้ถึงพระโสดาบันกับสกิทาคามี ถ้าเรามีจิตเมตตากรุณาทั้งสองอย่างถ้าร่มอย่างนี้จะทรงได้ต้องอาศัยสติสัมปชัญญะคมจิตว่ามันมีเมตตากรุณาอยู่เสมอและการที่จะเอาสติสัมปัญญาเข้าคุมก็ต้องมีปัญญาไว้ด้วยมีปัญญาคอยพิจรารณาตามกระแสพระสธรรมเทศนาที่เรื่องศีล แต่ว่ากันจริงๆถ้ามีปัญญามีสติสมปัญญามีหฮลิโลตปะมีศรัทธาหมดศินสิขาบทหนึ่งก็ไม่หายเพราะเราไม่น่าด่านเราเป็นคนอายอายความชั่วเราไม่ใช่คนกลา้าเราเป็นคนกลัวกลัวผลของความชั่วจะผลเนื่องจากการทำลายีนินี่ในเมื่อสามารถเราทรงศินได้ดีโดยเฉพาะศินห้า ความจริงก็ของไม่ยากนะปานาติบาเราก็จะเจ้าว่าจงยาฆ่าสัตว์ชีวิตเมื่อการฆ่าสัตว์ชีวิตทำร้ายร่างกายเขาพิจาร่าเขาผลอันนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเราจะมีปัจจัยของความทุกข์มันจะไม่พบไม่พบผลของความสุขก็เพราะในเมื่อเราด่าเขาเขาก็ด่าเรา เราตีเขาเขาก็ตีเราเขาจะเราจะฆ่าเขาเขาก็จะฆ่าเราเราจะหาความสุขมาจากไหนหากว่าเรามีความเมตตาปราณีมีความรักมีความสงสารซึ่งกันและกันต่างคนต่างก็มีความสุขอันนี้มาจากเมตตาพระคุณนานี่การจะยื้อแย่งทรัพย์สินของคนอื่นก็เหมือนกันถ้ารักเราสงสารเราก็ทําไม่ได้ เมื่อเรารักเขาเราสงสารเขายอมรับแับถือในทรัพย์สินของเขาเพราะเขาหามาได้ยากเราไม่ทําเราก็เป็นที่รักของเขาเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขสําหรับคนรักก็เช่นกันถ้าเรามีความประสงค์จะยื้อแย่งคนรักของคณอื่นแล้วก็ก็คิดถึงกาลังใจของเราบ้าง ว่าคนที่เรารักนะเรามีความปรารถนาใครจะให้เขา,าไม่ใครมาแย่งคนรักของเราไหมเรามีความไม่ต้องการฉันใดคนอื่นก็มีความรู้สึกฉันนั้นดังนั้นในเมื่อเรามีเรารักในคนรักไม่อย่ากไม่อยากให้ใครมายื้อแย่งหรือไม่ต้องการให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเข้ามาทําลายจิตใจในด้านนี้เราก็ไม่ทําเสีย มีจิตสันโดษจินดีเฉพาะคนรักที่เป็นสิทธิของเราเท่านี้เราเขาเขาก็มีความสุขไม่แตกเราในความสามคัคคีสำหรับในด้านวาจาน,นี้ที่องค์สมเด็จพระจีนสีทรงตรัสให้ใช้วาจาจริงพูดตรงพูดเพราะคือไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่ยุแยงแต่แกงแซะบอกคนอื่นให้เขาแตกล่าวกัน ไม่พูดวาจาสำรากให้เป็นที่ระคายเคืองใจของบุคคลอื่นใช้วาจาจริงใช้วาจาอ่อนหวานใช้วาจาที่เป็นสุภาษิตเป็นคติที่เป็นประโยชน์แก่บ,บุคคลผู้รับฟังเป็นอันว่าถ้าใช้วาจาอย่างนี้เราจะไปไหนก็ย่อมเป็นที่รักของคนทั่วไปเราก็มีความสุขผู้รับฟังก็มีความสุข เพราะต่างคนต่างรักกันความทุกข์มันจะมีมาจากไหนข้อสุดท้ายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนําว่าสุรามีไรเป็นปัจจัยเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาทอันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงแนะนําว่าจงหยุดยั้งเสียอย่าดื่มมันตามโมติที่เราเมาชีวิตมันก็พออยู่แล้ว ถ้าไปเมาเหล้าเขาอีกความเมามันเพิ่มกันม่ใหญ่จะเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นอันวา่าศีลถ้าเราเพืองรักษาได้จะพาอสีขาบท่าประการอันนี้องค์สมเด็จพระวิชิตามารบรมศาสันดากล่าวว่าเป็นปัจจัยแห่งความสุขโลกนี้ทั้งโลกถ้าต่างคนต่างมีศีลทั้งหมด ก็จะต้องไม่เสียเวลาในการระแวดระวัวงป้องกันอันตรายอย่าเพิ่งเคยกับตนไม่ต้องเสียทรัพย์สินที่ป้องกันทรัพย์สินและทรัพย์สมบัติที่เพิ่งหายแล้วก็ไม่จะไม่มีภัยจากการระแวงสงสัยในการยื้อแย่งความรักสิ่งกัละกันไม่ต้องทสร้างความไม่สบ,บายใจในเวลาที่ฟังพาฟ,ฟ,ฟังวาจาที่เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นจิตเราก็มีความสุข นี่เป็นอนุวาศีลเป็นปัจจัยของความสุขศีนเป็นที่นำเป็นที่มาแห่งความสุขถ้าเราไม่ดื่มสุราเมรัยสติสัมปชัญญะเราก็สมบูรณ์ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททันหลายมีศีลบริสุทธิ์เป็นเอกขตารมนี่การที่เฉเจริญศีลานุสติกรรมฐานนี่ก็ไม่มีอะไรมาก วันหนึ่งวันหนึ่งท่านไดลืมตาขึ้นมาจนกว่าจะหลับลงไปใหม่แล้วก็ตั้งใจนับสีข่ขาบทใคร่คนสีคขาบทต่างๆที่จะพึงปฏิบัติว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าวันนี้ทั้งวันเราจะไม่ยอมทําลายศีลเด็ดขาดถ้ามงเอิ่นมันพลัง้งมันพลาดไปบ้างก็คอเอาสติสมปชัญญะเข้าควบคุมไว้ ว่าสิขาบททั้งหลายที่ศึกษามาจากศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรเราจะไม่ยอมละเมิดเพราะว่าถ้าคืนละเมิดแนละ้วมันจะเป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราไม่ละเมิดมันก็เป็นปัจจัยของความสุขนี่ว่ากันเรื่องศีลเมื่อทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้ค่อยปรับปรุงใจไปวันละเล็กวันละน้อยมันก็มีการบุกร่องบ้างในระยะแรกเป็นของธรรมดาก็เป็นของใหม่ ถ้าเราสนใจจริงๆแล้วในที่สุดไม่ชา้านไม่นานเท่าไรกำลังใจในการรักษาสิงก็จะทรงตัวที่เรียกว่าเป็นเอกคตารมความจริงขณะนาของเรานี่ก็มีมากนะสำหรับครวาดสำหรับพระนี่ต้องระมัดระวังให้ดีครวาดในที่ดีก็มีมากเรื่องศีลห้าบริสุทธิ์นี่มีเยอะ ในการเคารพในพระไตรรนาคมก็มีเยอะคนที่จะไม่ถ้าไม่เคารพในพระไตรรณาคมก็มีศิลไม่ได้คนที่จะมีศิลบริสุทธิ์ได้ก็เขาจิตใจเคารพในไตรศณาคมคือพระพุทธธรรมประสงค์นี่ความจริงในกรรมฐา,านสี่สิบนี่เราศึกษากันมาเพียงสองตอนตอนแรกก็ได้แก่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติ เรานึกถึงพระพุทธเจา้าเรานึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์เป็นศระนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอริยสงฆ์ตอนนี้เราก็มาว่ากันใหม่วันนี้เรามาว่ากันศีลานุสตินึกถึงศีลเป็นปกติระมัดระวังศีลเป็นอารมณ์นี้แตหาหากว่าท่านหลายทรงศีลด้วยกลังใจบริสุทธิ มีจิตใจเป็นเอกคตารมในกำลังของศีลศีลจะไม่ขาดตกบกพร่องเพราะอาศัยเจตนาเป็นสำคัญอย่าพาะครวัดนะจะเพาะมีสุธรมณนเนยียมีทั้งเจตนาและไม่เจตนาบางสิขาบทต้องตั้งใจละเมิดจึงจะ,ะจึงจะเข้าถึงการบกพร่องไมเรียกว่าศีลจะบกพร่อง บางสิขาบทนี่ไม่ต่างใจท่านก็เอาเหมือนกันมีทั้งจิตตกะเจือด้วยจิตคือตั้งใจและอจิตตกะไม่มีจิตเจือปนคือไม่ได้ต่างใจอันนี้ต้องระวังให้ดีมีแต่ว่าสิ่งของท่านครบถ้วนบริบูรณ์ความจริงคนมีศินบริบนนูรณ์นี่สังเกตง่ายนะเขามีเมตตาปราณีมีความกตัญญูรู้คุณ ไม่แข่งดีไม่แข่งเด่นมีแต่ก็มีแต่ก,การเกือ้อกูลดูตัวอย่างที่นาวิสาขามาหาอุบาสิกาหรือว่าท่านอนาธิวินิกาเศรษฐีมีแต่เพียงเป็นผู้ให้ถ้าใครได้ดีพอยินดีด้วยสนับสนุนในการดีของคนอืน่นถ้าศีลบริสุทธิ์อย่างหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงจังอย่างหนึ่งอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบัน เพราะว่าในที่ในบมา,บาลีกล่าวว่าพระโสดากับสกิทาคาเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เพื่อท่านเอาเพ่งเฉพาะศีลเท่านั้นศีลมีความสําคัญถ้ามีศีลบริสุทธิ์แล้วศรสนาคมก็ครบเพราะว่าเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเรามีความเคารพในประธรรมเรามีความเคารพในพระสงฆ์เราจึงยอมปฏิบัติในศีล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายเรื่องนี้รู้สึกว่าเป็นของไม่ยากถ้าเราตั้งใจยอยากจะทรงใจจริงๆการเคารพในพระพุทธเจ้าเรามีแล้วการเคารพในพระธรรมเรามีแล้วการเคารพในพระสงฆ์อริยสงฆ์เรามีแล้ว เหลือแต่ศีลเพื่อความบริสุทธิ์ก็จงมีความรู้สึกไว้ว่าศีลห้าราการจะขาดได้เพราะการตั้งใจเป็นสาคัญถ้าเราไม่มีเจตนาจะทำอย่างมดมันเดินมาเดินไปเรามองไม่เห็นเหยียบมดตายศีลไม่ขาดได้เห็นแล้วยกขาไม่ทันจะย่อดเก้าเจะเท้าวางลงไปยกไม่ทันทรงตัวไม่อยู่ก็เอิน่น ถ้าไปเหยียบโมตายโดยไม่เจไม่มีเจตนาจะฆ่าสิงก็ไม่ขาดแลวยุงมันมาเกาะก,า,กายหวังจะรูปไล่ให้มันไปบังเอิญไปกระทบมันตายเข้าโดยไม่มีเจตนาอย่างนี้สิงก็ไม่ขาดเป็นนั้นว่าถ้าท่านทรงศินบริสุทธิ์แล้วก็มีศาสนาคมครบับอย่างนี้เรียกว่าปรโสูดาบันนี่เราพูดกันในด้านปฏิบัติ นี่สำหรับถ้าเราจะเริญสีรานุสติกรมาฐานมั่นคงอย่างนี้ื่อเมื่อมีความมั่นคงแล้วก็มั่นคงในคุณพระรัตนตรัยด้วยถ้าหากว่าเราจะสีลานุสติกรรมาฐานนี่กับไตรรันาคมทั้งสามรายการทำให้เป็นวิปัสนาญาณแต่ความจริงของ้อนี้ก็เป็นวิปัสนาเหมือนกันนะ ที่เพราะว่าเราจะต้องรักษาศีลบริสุทธิ์จะเคารับเป็นพรเจ้าก็เพราะนึกถึงความตายเป็นสําคัญล้วคิดว่าตายจากชาตินี้แล้วนั้นเราจะไม่ไปอบายภูมิมีความรู้สึกคือมีปัญญาอยู่บ้างสําหรับพระโสดาบันเร่งกล่าวว่ามีปัญญาไม่มากมีสมาธิไม่หนักพระโสดากกษธาคา มีปัญญาเล็กน้อยถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ไม่มาเคารพในพระรัตนตรยัยถ้าเราไม่มีปัญญารู้ผิดรู้ชอบเราก็ไม่มารักษาศีลในศีลที่จะบริสุทธิ์ได้เพราะอาศัยพรหมีหารสีแต่คนเป็นเลวไม่ใช่คนดีไม่มีใครขเขาเจริญพรหมีหารสีทั <c oughs> ้งนี้เพราะอะไรทั้งนี้ก็เพราะว่าคนเลวไม่ต้องการความดีถ้าการมีพรหมีหารสีมีแต่การเกื้อคุณ ไม่ช้าไม่ยื้อย่งไม่แข็งดีไม่ทำอะไรทั้งหมดให้เป็นที่เตือนใจคนมีแต่การสนับสนุนนี้เมื่อท่านปฏิบัติในศีลานนสติกรรมฐานครบถ้วนท่านท่านปฏิบัติในอนุสติสามรรยการครบถ้วนคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติ ตามนึกถึงความดีพระพุทธธรรมประสงค์แ้ะตามนึกถึงความดีของศีลสิขาบทของศีลเมื่อมีอารมณ์คงอย่างนี้ท่านเรียกว่าประโสดาบันถ้าว่าเราต้องการจะเป็นอารามจะทำยังไงตอนนี้กำลังใจเหยียบย่ำเข้ามาสู่โลกุตระจิตเอจิตที่เป็นโลกุตระเลยโลกยะแล้วอันนี้ไม่ยากอย่างนี้ไม่ยาก ถ้าอยาเป็นต้องการเปรหันก็กําลังใจมันเข้าเขตปนิพานแล้วนี่เราก็จับตอนท้ายที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมหาปฏิปทานสูตรทุกตอนลงเหมือนกันหมดว่าร่างกายนี้ทั้งเวทนายก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดีที่เกิดการณงของใจเราก็ในกว่าเพียงเธ่าศักว่าเราเห็นเท่านั้น เพียงสักแต่ว่าเพียงนึกถึงเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือร่างกายของเราร่างกายของคนอื่นที่เรียกว่ากายภายในคือร่างกายของเรากายภายนอกคือร่างกายของบุคคลอื่น่านบอกว่าจงย่ายึดถือร่างกายของเราด้วยจงอยายึดถือร่างกายของบุคคลอื่นด้วยและว่าจงยายึดถืออะไรๆทั้งหมดในโลกนี้ด้วยทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่มีศีลอย่างเรา คนที่รับรับสนทรคมทรงสุนณคมอย่างเราทุกคนต่างคนต่างก็ตายหมดอย่างองค์สมเด็จพระบรมสุตทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะทรงกายไว้ได้ตลอดการตลอดสมัย,ยในที่สุดองค์สมเด็จไปจอมไตรก็ต้องทิ้งสรีระร่างของพระองค์ ดังนั้นในเมื่อองค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องทิ้งสรีระของพระองค์เพียงใดเราก็ต้องคิดว่าร่างกายของเราเราก็ต้องทิ้งอย่างนั้นเหมือนกันร่างกายขาองคนอื่นเราก็เขาก็ต้องทิ้งเมื่อทิ้งเวปแล้วทุกคนไม่สามารถจะนําทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ติดตามไปได้ถ้าว่าเรายังเกาะกายเกาะทรัพย์สินเกาะบุคคลอื่นเพียงใดเราก็ต้องเกิดอีก อย่างเดที่ทรงแต้มกรกกีสาโคตมีว่ามัจุราชจงฆ่าชีวิตของคนนี้ลงไปสู่บายภูมมเพราะบุคคลนั้นมีอารมณ์ใจไม่เต็มถ้าบรรดาแานพุทธบริสัท้งหลายคงกำลังใจยอย่างนี้ที่ว่าถ้าภาพร่างกายนี้มันไม่มันจะพังก็เชิญร่างกายของบุงคคลอื่นจะตายก็ช่างไปไรเมื่อตายแล้วทรัพย์สินเนืองหลายเหล่านี้มันจะไปไหนก็ช่างเพราะมัน ไม่มีความสําคัญสําหรับเราเพราะร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นเชือสายของความทุกข์ไม่เป็นไม,ไม่ใช่เป็นปัจจัยแห่งความสุขเราไม่มีความปรารถนามันต่อไปถ้าชีวิตเยนโยทรงอยู่เพียงใดเราก็จะพึงบริหารร่างกายตามหน้าที่ถ้าชีวิตดินรีมันจะสิ้นไปเมื่อไรเราก็ไม่สะเทือนใจเรามีความสุขใจ ถ้าวางช้นได้เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็ชื่อว่ากําลังใจของท่านเข้าถึงอารหัตผลเป็นพระอริยบุคคลเบื้องสูงในพระพุทธศาสนาเอาละสำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทันน่วนาการเวลาที่จะแนะนําก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปเขาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทรงกําลังกายกําลังใจให้เป็นไปตามความต้องการของบรรดาเทุทธบริษัทที่ศึกษามาจงกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี